สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะสอนพื้นฐานการใช้งานโปรแกรม Artcam นะครับโดยเราเริ่มต้นเราก็มาที่ตัวไอคอน Artcam ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับก็จะมาที่หน้าจอหลักของโปรแกรม Artcam นะครับแล้วก็ขยายหน้าจอให้เต็มครับตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็เริ่มสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับโดยการคลิกที่ Create New Model นะครับตรงนี้ แล้วก็เราจะสร้างนะครับพื้นที่ทำงานตรงนี้นะครับ ขนาดเท่ากับ 150มิลลิเมตรนะครับคูณด้วย 150มิลลิเมตรนะครับ โดยที่เราเซตหน่วยเป็น มิลลิเมตรนะครับหรือถ้าใครต้องการจะเปลี่ยนเป็นนิ้วก็คลิกที่นี่ครับ inches นะครับแล้วก็ให้เรานะครับตั้งจุด origin หรือว่าจุดเริ่มต้นในการทำงานตรงนี้นะครับเพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดอกกัด ทำงานเมื่อเราเอาตัวโค้ดโปรแกรมเนี่ยโค้ด G code เนี่ยไปลงในเครื่อง CNC นะครับ แล้วก็ตัว resolution หรือว่าความละเอียดในการทำงานก็ตั้งไว้ประมาณเท่านี้แหละครับไม่ต้องเยอะมากนะ ประมาณกลางๆก็ได้ครับ แล้วก็โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะได้หน้าต่างตรงนี้สำหรับการทำงานขนาด150คูณ150มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ขยายให้เต็มหน้าจอเพื่อให้ทำงานได้ง่าย แล้วก็เราก็มาซูมตรงนี้ครับ Window Fit นะครับเพื่อให้ตัว หน้าต่างนะครับพื้นที่ทำงานเรามันกว้างขึ้นทีนี้รูปร่างแรกนะครับที่เราจะลองวาดกันนะครับหรือว่า drawing แรกเนี่ยก็คือตัวรูปสี่เหลี่ยมครับตรงนี้ เราสามารถวาดอะไรได้บ้างครับสี่เหลี่ยมวงกลม นะครับลายเส้นวงรีหลายเหลี่ยมก็ได้ครับแต่เราเลือกเป็นสี่เหลี่ยม เราเลือกสี่เหลี่ยมนะครับพอเราคลิกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีตัว ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ เป็นหน้า setting บางคนเปิดมาเจออย่างนี้ครับเจอตัวหนังสืออย่างนี้นะครับวิธีการก็คือว่า ถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษออกมันจะดีมากๆเพราะว่าตัวนี้คำอธิบายทุกอย่างแต่ถ้าเราบอกว่ามันรกเกินไปเราสามารถปิดได้โดยใช้ตรงนี้ครับ Hide Help Show Help Hide Help ตรงนี้นะครับปิดไปแล้วก็ ให้เราเลือกวาดรูปครับ เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็คลิกครับวาดเลย ถ้าเราต้องการเป็น100คูณ100นะครับเราก็เติมตรงนี้ก็ได้ครับ100คูณด้วย100มิลลิเมตร กรณีนี้คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ rectangle แต่ถ้าล็อกเลยว่าเป็น square คือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเราก็คลิกที่นี้เลย ช่องตรงนี้ก็จะเหลือแค่ช่องเดียวครับจะเหลือแค่ช่องความสูง เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ center point ยังไม่ต้องกำหนดครับแล้วก็ตรงเหลี่ยมตรงนี้นะครับก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ครับเป็นเหลี่ยมไปเลย แล้วก็ preview ดู มันก็จะได้เป็นขนาด100คูณ100นะครับเราก็กด create นะครับแล้วก็ปิดหน้าจอ close ลงไป ทีนี้เราต้องการจะให้ตัวนี้นะครับ เส้นเวกเตอร์สี่เหลี่ยมที่เราวาดไปตะกี้เนี่ยนะครับมาอยู่ตรงกลางเราก็มาที่นี่ครับ position ครับ position แล้วก็ เราก็จะเจอตัวนี้ครับ align เนี่ยนะครับ เราก็ปุ๊บคลิกสามเหลี่ยมข้างๆเล็กๆแล้วก็มาที่นี่ครับ ขวามือสุด center ครับ ตัวสี่เหลี่ยมที่เราวาดเมื่อกี้มันก็จะวิ่งเข้ามาอยู่ตรงกลางนะครับเรียบร้อยแล้ว ต่อไปสิ่งที่เราต้องการจะทำคือเราจะวาดเส้นสี่เหลี่ยมอีก ชุดหนึ่งนะครับ ครอบอยู่ด้านนอก แต่ว่าเราจะไม่ใช้คำสั่งนี้นะครับ ไม่ใช้คำสั่งเดิม เราจะใช้วิธีการ offset ออกมาเลยนะครับ copy เส้นออกมาเลยโดยใช้คำสั่งนี้ครับ offset vector นะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกว่าจะให้ offset ออกมากี่มิลนะครับ ผมต้องการจะ offset ออกมา 10 มิลนะครับ แล้วก็ออกมาด้านนอกครับ ถ้าเป็นคลิกตรงนี้จะเป็นเข้ามาด้านในเข้ามาด้านในอย่างนี้ แต่ถ้าเป็น both เนี่ยนะครับ จะ copy ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านใน เพราะฉะนั้นผมเลือกแค่ outward นะครับ ด้านนอก แล้วก็ต่อไป เส้นนะครับ ตรงนี้ขอบมุมเนี่ยจะให้เป็นแบบไหน ถ้าเป็น radius คือเป็นโค้งนะครับ แต่ถ้าเป็น chamfer นะครับ ตรงนี้ chamfer เนี่ยก็จะออกไปเป็นเหลี่ยมนะแต่จะเป็นแหลมเลยนะครับ sharp ตรงนี้ก็จะเป็นแบบชึบชึบอย่างเงี้ยนะครับ ผมต้องการให้เป็น radius ตรงนี้เป็นโค้งๆหน่อยโค้งๆหน่อย เราก็กด offset นะครับ โดยปุ่มนี้ไม่ต้องไปคลิกนะครับ เพราะว่าถ้าคลิกปุ่มนี้มันจะลบเส้นเก่าออกไป เรายังต้องการรักษาเส้นเก่าไว้แล้วก็ offset เลยนะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ มันก็จะเป็นความเส้นโค้งเนาะ เป็น radius อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็น outward นะครับ เป็นเส้นข้างนอก พอได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็ close ครับ ปิด ทีนี้ตัวต่อไปที่เราต้องการจะทำคือ เราต้องการจะวาดวงกลมไว้ตรงกลางอย่างนี้นะครับ เราก็มาที่ตัวเดิมครับตรงนี้ คลิกสามเหลี่ยมเล็กๆ แล้วก็วงกลมนะครับ แล้วก็วาดตรงนี้เข้าไป เส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นรัศมีนะครับ เท่ากับ 25 25 ปุ๊บนะกด preview ดูนะครับ แล้วก็ create ครับ แล้วก็ปิดไป ตอนนี้ยังไม่ต้องสนใจเรื่องของว่ามันอยู่ตรงกลางหรือเปล่านะครับ เราก็มาทำเหมือนเดิม มาคลิกที่ center in page ตรงนี้ครับ ตัววงกลมที่เราวาดก็จะวิ่งเข้ามาตรงกลาง ทีนี้เราต้องการจะวาดเป็นรูเจาะกลมๆตรงนี้ครับ รูละ 5 มิล 4 รู ตรงนี้ วิธีการก็คือเรามาวาดวงกลมนะครับ วงกลม คลิกที่วงกลมเมื่อกี้แล้วก็มาวาดที่นี่ แต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือสังเกต cursor จะเปลี่ยนรูปร่างครับ พอเปลี่ยนอย่างเงี้ยแสดงว่ามันมา track ตรงนี้ครับ มา snap เข้ากับตัวปลายเนาะนะครับไอ้ตรงปลายตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมไป วงกลมตรงนี้นะครับ ต้องการรัศมี 5 มิลลิเมตรจึ๊บนะครับ preview ดูครับ แล้วก็ create ทำทั้ง 4 มุมครับเหมือนกัน วงกลมเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาที่นี่ แล้วก็ใส่ 5 มิลลิเมตรเข้าไปนะครับ preview create close นะครับ อีก 2 มุมที่เหลือก็เหมือนกันนะครับ 5 นะครับ preview แล้วก็วาดต่อได้เลยครับ ตรงนี้ฟึบ5 นะครับ preview create แล้วก็ตรงนี้ก็ต่อครับ 5 เหมือนกัน 5 preview create นะครับ แล้วก็ close โอเคครับ นี่คือคำสั่งง่ายๆ เบื้องต้นนะครับ พื้นฐานในการทำเส้นเวกเตอร์นะครับไอ้เส้นที่เราเห็นพวกนี้คือเส้นเวกเตอร์ ต่อให้เราซูมขยายไปขนาดไหนก็ไม่แตกนะครับ ไม่ใช่ bitmap เป็นเวกเตอร์นะ เส้นพวกนี้นะครับในลำดับถัดไปเนี่ยเราจะเอาไปสร้างเป็นเส้น toolpath หรือว่าเป็นเส้นที่เครื่องมือใช้ในการวิ่งนะครับตามหรือว่าใช้ในการแกะสลักในการกัด แล้วแต่เราจะเลือกเครื่องมือนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะสอนเป็น step step ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เบื้องต้นนะครับ แนะนำการเปิดโปรแกรมนะครับ การตั้งค่าหน้ากระดาษเบื้องต้นนะครับ การตั้งค่าพื้นที่งานเบื้องต้น การเซตจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็การวาด drawing ง่ายๆนะครับ โดยใช้เครื่องมือที่อยู่ในตัว vector tool ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยเอาไปฝึกสร้างความคุ้นเคยในการใช้งานโปรแกรมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวเราคลิปต่อไปเราไปดูเรื่องของการใช้งาน toolpath นะครับ